ครับพบกับช่องแมงทับภู Channel นะครับ ป้าก็มาแล้ว นะครับ
มาดูมาดูแอดมินป้ามันเขาบอกว่ารอป้าหรือไม่รอทุเรียน
เรียนอยู่ทุเรานี่แหละ
ทุเรียนหรือว่าทุเรา
แต่ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด
เลยฝากลุง
อ่า
โอ้ไม่มีทุเรียนเปรี้ยว
ก็จะซื้อมาให้อยู่
ว่ารอรอป้าหรือไม่รอ
ไม่ได้ว่าซื้อมาให้ย่าหายเศร้าหรือยัง
อ๋อ หายแล้วค่ะเพราะว่า
มากลับมาแล้วนะ
มันคิดในใจก็เลยเศร้า ถ้าหลังเปิดเพลงแล้วก็หายละ
อร่อยมากเลยนะป้า
เหลือแต่หม้อเหลือแต่หม้อ
อ้าว ทำไมไม่เอาไปให้ป้าล่ะนะ
เจอช่างในตำนานนะคะ
อ่า
มีแต่คนถามว่าย้ายวันไหนเนี่ยย้ายวันไหน
เสร็จวันไหนย้ายวันนั้นพี่
อ้าวถามช่างนี่แหละ
ครับผม
เสร็จวันไหนย้ายวันนั้นบ่ช่าง
ครับมีกำหนดนะครับ
อ๋อ
เราก็เน้นความปลอดภัย
อ๋อ
ครับอย่าให้เอาแน่ใจก่อนก็ย้าย
จ้า
ครับอ่าว่าเช็คความเรียบร้อยก่อน เอ่อเราสมควรย้ายไหมอ่าความแข็งแรงได้หรือเปล่าแบบนี้นะครับ
จ้ามีมีอะไรให้ช่วยไหมจะให้ลูกเขยมาช่วยพรุ่งนี้
ช่วยก็โอ้มาช่วยก็ดีมีครับ
มีเนาะเดี๋ยวให้มาว่าช่างตั้มบอกว่ามีเนาะ
ครับผม
มีงาน
มีครับมาช่วยกันก็เสร็จเร็ว
จ้า
เอ่อผู้หญิงผู้ชายก็เข้าไปช่วยกันนะทั้งเก็บเศษปูนเศษอะไรที่
ยายหมอนป้าแตนจะทำอะไรสักอย่าง
อยู่ เอ่อรอบตัวองค์บูนั่นแหละ
อ้าวเขาเฮ็ดหยังบ่นี่
จะได้ทำงานสะดวก
แต่มาสัมภาษณ์ช่างในตำนาน
ครับผม
ช่างในตำนาน
ตอนนี้โกรธแอดมินมาก
อะไร
กินน้ำยาตาหมด
โอ้
เห็นเลยบอกกับตาเลย
อันนั้น
เออป้าทิ้งทิ้งหม้อทิ้งหม้อไว้ต่างหน้าอีกนะ มันน่าโกรธไหมน่าน่าโกรธหรือเปล่า
แม่มาต่อยไม่ได้จงไม่ให้บ่แม่
ว่าถามว่าน้ำยาอะไรบอกน้ำยาป่า
เออ
ขึ้นใหญ่เลยน้ำยาป่ามันก็ไม่จงไว้ให้เลย
ไม่จงเลย
หม้ออันนี้หม้อของหวาน
เออ
เช้านี่หม้อหม้อ
แสดงว่า
ขนมจีนอยู่โน่นล้าง
คิดถูกแล้วที่ไม่ซื้อทุเรียนมาให้เพราะว่าขนมจีนยังไม่เหลือไว้ให้เลย
ไม่ป้าบอกแอดมินหรือเปล่า
ไม่ได้
เมื่อเช้านี้เขากินแล้ว
ทำหน้าหอย
เพราะว่าไม่เมื่อเช้านี้เขาก็ยังว่าอยู่นะเขากิน
เอาไว้ให้หมด
น้องทีมเดี๋ยวเขาไป
เขาเขากินแล้วเขาบอกว่าคิดถึงป้าจัง
อยู่ด้านใน
อ่า
เขาเขาเอ็มมินนะพูด
คิดถึงก็เหลือแต่หม้อ
<laughs>
หม้อจะไม่เหลือเลยถ้าไม่คิดถึงอ่ะ
น้ำก็บ่เหลือเหลือแต่หม้อ
คุณน่าซีจับหรือเปล่า
เรานี่หมายถึงคนเดียวใช่ไหมแม่กินสองจากไม่หมด
ข้าว
ไม่เมื่อเมื่อตอนเที่ยงอ่ะเรากินข้าวอยู่นี่ พูดนะ อาหารเที่ยงของเราก็เลยกินสี่จับ
เอามาคืนเด้อ
อืม
ยาทิพย์สั่งคนทำไม
ฮะ
เบิร์ดระบอกอุปกรณ์เช็ดเบิร์ดระบอก
โอ้ให้เฮ็ดใหม่บ่
มันก็ไม่ก็ได้
เออมืออื่นก็เฮ็ดไหมนะ
เฮ็ดมื้อหมดแล้วป้าป้าอยู่บ่
มือ มือให้อยู่อยู่มือน่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้ฝนทำใหม่เดี๋ยวโทรไป
อืม
น้ำยาปลา
ให้เขาซื้อ น้ำยาปลา
วิธี
มา
พริกขัวลอยน้ำพร้อมเด้อ
แม่นมื้อนี้ก็ร้อยคือกัน
ไม่รู้จักค่ะ น้ำลายแตก
น่าสงสาร
น้ำลายแตกก็ไม่ได้กิน
ใส่ ใส่เท้าด้วยป้า
อืม
ใส่เท้าไก่
ไอ้ เท้าไม่เท่าไหร่แต่พอมีพริกลอยมีหัวมีต้นหอมลอย
หอมก็มี
อืม
แล้วคนมันจะรู้ไงว่าเราจะทำแล้วไม่ใส่น้ำตาลมันจะมันจะรู้ว่าป้าชอบแบบไหนแซ่บ
เหมือนเดิมเลยแหละ
ห้ามใส่น้ำตาลห้ามหวาน
กำลังโทรสายตรงจากแม่อาชีอ้าวฮัลโหลว่ากับป้า
อ่า
ฮัลโหลว่ากับป้า
อ่าว่ากับป้าเด้อ
สายตรงเลยสั่งเลยทีนี้
สั่งเลย
มื้อนะข้าวปุ้นเด้อ
อ่าพูดนะคะพูดนะ
น้ำยาปลา
น่าจะสิบบาทก็กินคนเดียวผู้หญิงก็กินไม่ได้ ตั้งสิบบาท
เดี๋ยวซื้อพ่อต้อยให้
มื้อนี้เอ็ดมาหลายแล้วจ้ะมื้อนี้น่ะ
ฮัลโหล
ห้าโลบ่ มื้ออื่นกินอยู่เจ้าน่ะ
เขาถามกินไหม
กินไหมถ้าไม่กินก็จะสั่งแค่กระเพาะ
ป้าไหม
กิน
กิน ห้า
น้ำยาป่า
เอามาใส่ น้ำยาป้าเด้อ
กินแล้วกินอีกนะคะ
ห้ามใส่น้ำตาล
มันอร่อยจริงๆนะพี่เมย์
เสื้อบอกข่อยก็บ่ได้กินได้หมดก่อนได้นี่เขาก็บ่ได้กินได้นี่นะ
เจ้าไม่ได้กินบ่ เจ้าไม่ได้กิน
เออข้าพเจ้าเลย
ไปแสบไปโป้อะไร
ข้าพเจ้าแล้วก็บ่ได้กินนี่ให้เป็นหยังก็ได้
เอา
อืม
ก็เป็นพี่ตั้มคือเก่าล่ะ
เออ
โอเคมือเดี๋ยวมาเด้อเปิดเพลงเนาะ
เหมือนช่างตั้มจะไปดำน้
ไอ้ตอนเพลงมาตอนเช้าตอนเพลงเนาะ
ผมก็ไม่ได้กินเหมือนกันนะครับวันนี้เอ่อ
พ่อไอ้มันจมขาเป็ด
เออพอแล้ว
หมดก่อน เอฟ ซี
เอ๊ะ แอบดูมาก่อน
เออนั่นแหละมีอยู่
บอกแอนไป
มีอยู่นั่นแหละในทาง
ไปถึงบ้านแล้วนะ มื้อไหนไอ้กินตอนเพลงมาเบ๊
นี่ไร
ตอนเพลงเนาะ
เดี๋ยว
ตอนเพลงนะฝน
หืม อืมอืม
โอเคโอเค
อืม
ของใคร
เออเออเออ
ของใครของกัปตัน
อันนั้นกัปตัน
เช้าแฟนน่ะมาซี่เพื่อนเราบอกมันจะอะไร โอเคโอเคล่ะ
ตายแน่ๆแอนมิน ไปออกมา
เอาเอง
ว่าจังไดอะไรร้อยแล้ว
พรุ่งนี้สงสัยแนนจะได้กินสัก
ร้อย
แอดมินก็ไม่จงไว้ให้เลยแอดมินก็เนาะ
สองจับ ไม่จงเลยมีสองจับ
ไม่มีการจงเลย
กินแล้วก็ไปวางไว้ตรงนู้น
โอ
วางไว้ตรงนู้นเขาก็มาห้ยิบมาหยิบ มาหยิบแล้วก็มันก็เหลือน้ำแล้วก็อ่ะฉันชิมน้ำซะหน่อย
มันจะสอบกันก็ไม่ได้กินสักขั้นดอก
ชิมน้ำเขาก็ไปจัดการหม้อแล้ว
น่าสงสารจังเลย
อ่ะพรุ่งนี้กินใหม่
เอาพรุ่งนี้กินใหม่
อืมพรุ่งนี้มีอีกพี่น้องเอ้ยนี่
กินแล้วไปสั่งอีก
ตั้งตามทายกินหนมืออื่นน่ะ
เออข่อยก็บ่ได้กินคือเดียวอะละ
คอยกับเจ้า
เจ้า
ข่อยก็
เจ้าเจ้าเจ้า
เออ
อันนี้
มาประเทศเท่าหม้อเปิด
ไม่ได้กินถ้วยแรกก็ไม่ทางย่อม
เปิดฝาน่ะอ้าวหมดเลยเนาะซะเนาะ
เขาว่ายังไงนะลุงบอกเอาออกไปโลดเฮ้อเอาไว้ตรงนี้แหละ
อืม
ลุงบอกว่าเอามาเลยเอาออกมาเลย
อ่าเอาออกไปคนเอาไม้เอาไว้ตรงนี้แหละเขาก็บอกอย่างนี้
ลุงมากินข้าวปุ้นเนาะ
<laughs>
ไม่ใช่เพื่อนแล้วมากินข้าวปุ้นนะทำไมทีนี้เดี๋ยวเรามากินเด้อ
แม่นบอกป่ะ
สมโพธิน้องเพิ่นยังบอกเอาออกไปเลย
แล้วมาคอยนะมาก
แต่เมื่อคืนนะเขากินของหวานนะเมื่อคืนน่ะ
จำพอเราเฮ็ด
ของหวานนะลุงมาก
จำพอเราเฮ็ดหมูลุยมาล่าอยู่เนาะเออข้าวปุ้นรส
เออข้าวปุ้นแล้วมากินไหนลุง
แต่ของหวานน่ะเหลืออยู่
เออ
ท่านบออีหลีเหรอแล้วเรามากินข้าวปุ้นนะ
ใส่ตู้เย็นไว้
เออ
หรือความอย่างสักอย่างน่ะ
เฉย
เพราะว่าลุงแกเคยเข้าโรงพยาบาลเพราะกินขนมจีนแล้วท้องเสียเหนียว้มากๆตั้งแต่วัยรุ่นวัยเด็กของแกแหละแกก็เลยไม่กิน
อืม โอ อืม
ถ้าจะมากินทีอ่ะซื้อมาเป็นกระปุกหนูก็ต้องลวกให้ลุงอีกแต่ก่อนนั่นน่ะ
อืม
แต่ไหนแต่ไรก็ตามก็จะบ่ค่อยกินข้าวปุ้น แล้วว่าคอยเนี่ยโคตรมาก แต่ต้องเป็นน้ำยาป่าเท่านั้น
อืม
แต่พี่มันก็จะถอย
คือผมกินหอยแครงก็เหมือนกันนะป้าเอ้ย เออเข้าห้องน้ำตั้งแต่หกทุ่มยันสว่างแจ้ง ก็อยากไปนอนที่ห้องน้ำว่าจะขึ้นมาแล้วนึงโอ้ยคือ
แล้วเจ้ามาเจ้ามา
เหมือนกับอ่าเหมือนกับคนบิดไส้เรานี่แหละป้ามันทรมานนะเจ็ดเนาะ
เออ ถ้าไม่ได้เจ็บท้องอะไรได้
คดก็โจ้เข้าบาดนี่
แต่กินของหวานถาม
อืม
ของหวานกับคอยถอยกับอะไร
นี่ครับก็ระมัดระวังนะครับเรื่องการทานอาหาร วันนี้ก็ห้าโลพรุ่งนี้เป็นสิบโลเนาะป้าโอ้ นี่นะครับ
ช่างตั้มแล้วนะคะ
ครับผม
มีคนให้กำลังใจเยอะมากๆเลย
ครับขอบพระคุณมากครับ
ทำงานจนหนวดเฟิร์มเลยนะคะ
โอ้จนหน้าแม่หน้าดำหมดแล้วพี่เอ้ย
เขียวเขียว
อืม
รอเหมือนเดิมค่ะรอเหมือนเดิม
เออก็ไม่นานหรอกพี่เอ้ยวันนี้ก็ขึ้นสามแล้วพรุ่งนี้ก็ขึ้นสี่ จบ
จบแล้ว
ไม่มีอะไรมากมาย วันนี้ก็ขึ้นเอ่อท่อนที่สาม
ค่ะอ๋อมีห้าท่อนเนาะ
ผักเหล็ก ครับห้าท่อนท่อนที่ห้าไม่มีปัญหา
ค่ะ
ท่อนเล็กครับ
ค่ะโอเค
เอ่อท่อนที่สี่ก็พรุ่งนี้ก็เริ่มทำ
อื
ครับผมวางระดับจัดระดับให้วางเสาให้เรียบร้อยแล้วท่อนที่สาม
ม น่าจะ ห้าหกวันเนี่ยแหละน่าจะได้ย้ายแล้วแหละ
ครับผม ครับน่าจะไม่นะไม่เกินนะถ้าฟ้าฝนเป็นใจนะพี่ ครับก็ขึ้นอยู่กับอ่าเทวดาฟ้าดินด้วย
ค่ะ
เป็นใจให้เราหรือเปล่าถ้าแบบนี้ก็โอ้ สบายพี่ทำงาน ครับถ้าฝนตกเราก็ธรรมดาเนอะอุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหมดพี่ครับ
เทล่างก็สาเหตุ
ต้องให้ป้าสมอนปักตะไคร้นะอยู่ห้อง
โอ้ปักอืม
อะฮะ
ต้องปักเนอะนี่นะครับเอ
ป้าสมอนอย่าลืมปักตะไคร้นะ
ฟ ซี นี่นะครับขออนุญาตลงคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับช่องช่างตั้มกกอกนะครับเอฟซีนะครับ
ครับผม โอเคครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เป็นประมาณนี้ครับ ป้าก็มาถึง บ้านแล้วนะช่างตั้ม แล้วก็ เกี่ยวกับการ จะ การโยนย้ายนะ โอเคครับ